พร้อมยัง พร้อมยัง You are live นะคะ มันYouTube นะคะ เขียนให้แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังยืนนะคะ อยู่ที่ฮิมปิงนะคะ ฮิมปิงค่ะทุกคน ฮิมปิงค่ะ ฮิมปิง เธอคือด้วยความที่ว่า เราเคยคิดว่าตอนที่ว่า แบบตอนที่จะเอ็นเนาะ คือกำลังเคยคิดว่าเรากำลังจะ อยู่เขาเรียกอะไรอะไปเรียนที่มช.นะ เพราะว่าด้วยความที่ว่า เป็นการคือชีวิตมหาลัยทั้งทีเนาะคืออยากจะลองอะไรที่มันแบบ เฮ้ยให้มันแปลกใหม่ นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปเรียน เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วตอนที่เลือก อันดับมหาลัยที่เอ็นนะก็มี อันดับแรกก็จุฬา2ธรรมศาสตร์3เกษตร4ศิลปากรค่ะนะคะ สรุปประมาณนั้นนะคะ <laughs> ทุกคน <laughs> วันนี้มาแบบงงๆเนาะ มาแบบงงๆวันนี้วันที่23ทุกคน ตื่นเต้นไหม23เพราะว่า ทุกคนไม่ต้องตกใจ วันนี้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับ BrightWin วันนี้แอดขอบอกก่อน วันนี้เราไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับ BrightWin นะคะ เพราะฉะนั้นเรา จะบอกทุกคนยังไงดีเอ่ย คือวันนี้อากาศดีมาก แล้วแบบเราก็เลยอยากจะออกมานะคะ เป็นvlog ขิงข่าinspired by ครูพี่ลูกกอล์ฟนะ vlog ขิงข่าของเราวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนทัวร์มหาวิทยาลัยนะคะ ปัตตเวียนซิสของเรานะคะ Universitas ปัตตเวียนซิสของเรานะคะ ก็ ด้วยความที่ว่าวันนี้อากาศดีมาก จริง ๆ วันนี้อากาศดีมาก แล้วคือแบบอุปกรณ์เครื่องนุ่งห่มของเราเนี่ย คือแบบทุกคนจะต้องเห็นว่าเราแบบมีผ้าพันคอเนี่ย1ชั้นนะ2ชั้นนะ แล้วก็3ชั้นอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน คือตรงนี้คือแบบดีมาก บอกเลยว่าตรงคอนี่ควรจะมีอะไรที่มันปิดนะ และจริงๆอ่ะอยู่เมืองนอกนะ คือแบบใส่แมสเนี่ยคือดีมากในช่วงหน้าหนาว คือแบบว่ามันจะทำให้แบบ เขาเรียกอะไร อากาศเย็นมันไม่เข้าไปในโพรงจมูกเราแล้วแบบเราจะหายใจได้แบบดีมากเลยอะจริงๆอะตอนนี้คือแบบอากาศดีมากนะ เราอยากจะให้ทุกคน ได้เห็น นะคะ คือตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วแบบทุกคนก็กำลังที่จะต่อคิวเนาะเข้าแถว เพื่อไปโรงอาหาร อันนี้คือโรงอาหารของมหาวิทยาลัยนะ แล้วก็ อันเนี้ยก็เป็น เราก็ต่อคิวโอ้วันนี้คิวยาว คิวยาวแล้ว แต่คิวที่ยาวแบบเนี้ย จริง ๆ มันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ยาวขนาดนั้น มันโอเค มันโอเคมาก คือแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้เข้าไป วันนี้ที่เราจะพาทุกคนไปดูนะคะโอ้เรารู้จักผู้ชายคนนั้นเออที่ใส่หมวกโปโลนะคะ ก็ ตรงนี้ก็คือภูเขาทุกคนสวยไหม ตึกนี้เป็นตึกกิจการนิสิต เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ เราจะพาทุกคนไปดู ตึกนี้เรียกว่าตึก Audimax ทุกคน ตึกนี้เรียกว่าตึก Audimax ตึก Audimax เนี่ยคือแบบว่าวันพุธมั้งเขาก็จะมีแบบเป็นโรงหนังของมหาลัยอ่ะ ก็คือแบบจ่าย2ยูโร คือโรงหนังที่เนี่ยราคาโดยปกติแล้ว จ่ายอยู่ประมาณ7-8ยูโรไหมสำหรับการดูหนังในหนึ่งครั้งนะแล้วก็อันเนี้ยคือเขาก็จะเป็นหนังเก่านะ แล้วเขาซื้อ
Ja,
Ja schon.
ja, ja.
Ah, du wohnst nur hier.
Ich wohne, bin jede Woche.
Ah, okay. Deine WG-Freunde, Freundinnen,
Mhm.
die eine, wie heißt sie?
Amelie, Lena?
อินเทอร์เน็ตกลับมาแล้ว เพราะว่าตรงนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เข้าคิวนะ เข้าไปข้างในกันนะคะ เราอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาแบบไลฟ์แล้วมันไม่มีอินเทอร์เน็ต คืออินเทอร์เน็ตขาดมันจะเป็นยังไงอ่ะเออเดี๋ยวทีเนี้ยวันเนี้ยเรากลับบ้านเราจะได้รู้แล้ว เราก็จะได้รู้ว่าการที่ไลฟ์แล้วแบบอินเทอร์เน็ตขาดช่วงไปช่วงนึงเนี่ยมันเป็นยังไง ทุกคนตรงนี้คือดีงามมาก ทุกคนอันนี้คือสวยมาก อันนี้คือสวยมาก สวยไหม อันนี้คือแบบแลนด์มาร์คของเมืองที่เราอยู่เลย คือแบบจะเป็นโบสถ์ คือที่มิวนิกก็จะเป็นแค่สองแง่ง แต่ว่าที่นี่คือพิเศษมาก คือพาซาวเป็นเมืองที่สวยมาก จริง ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปดูแม่น้ำ ให้ทุกคนดูแม่น้ำแป๊บ Oh my god อุ่นมาก อุ่นมาก เนี่ย ยืนตากแดดดีมากเลยอ่ะ คือแบบอุ่นมากทุกคน อันนี้ให้ดูความสุขของแอด <laughs> อุ่นมาก วันนี้เรามาไลฟ์เยอะนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่ว่าอินเทอร์เน็ตฟรี <laughs> อินเทอร์เน็ตมหาลัยฟรีเราก็เลยไลฟ์ได้นานนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ออกมานั่งชิมจิบกาแฟ แล้วก็แบบข้างในนี้มีcafeteria ข้างในนี้เป็นโรงอาหารนะคะ แล้วก็แบบซื้อกาแฟได้ จริง ๆ เขาขายมากกว่านั้นด้วยนะ ตรงนี้เขาเขียนว่า kein Eingang ห้ามเข้านะห้ามเข้านะคะ I don't care แต่เออนี่ประมาณนี้ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ไม่เข้าก็ได้ค่ะ เราต้องไปเรียนแล้วนะ ต้องไปเรียนแล้วนะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศค่ะ บรรยากาศค่ะทุกคน บรรยากาศ นี่คือบรรยากาศนะคะ อันนี้คือหอสมุดของมหาลัย แล้วก็ตรงนี้เขาปิดม่านทำไมก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ข้างหน้า ตึกที่เราจะไปเนี่ยเป็น business school นะคะ เป็นคณะบัญชีนะคะ ไป เราต้องกลับไปเรียนละ ถึงเวลาละ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ นะคะ ผู้ชายคนนั้นเรารู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ เอ๊ะ ผู้ชายทุกคนหน้าคุ้นมากเลยอะ คนนั้นคุ้นไหม คนนั้นไม่คุ้น คนนั้นตัดผมเหมือนเราเลยอะ เป็นไงบ้าง ผ้าพันคอนี่คือแบบ 3 ชั้น คือมันหนาวมากเวอร์ มี ATM ด้วยที่มหาลัยมีตู้หนึ่ง ทั้งมหาลัยมีตู้เดียวค่ะ ATM มหาลัยใหญ่มากแต่อุ๊ย ลืมใส่แมสก่อนเข้าตึก อุ๊ย ใส่ก่อน อ่ะใส่ละ ถอดแว่นแหละ เพราะว่า sorry ไม่งั้นมันจะเป็นฝ้านะ ไป เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำ มหาลัยดีมาก มีอุปกรณ์นะคะ ทำความสะอาดมือนะคะ ให้นะ ทุกที่เลยดูสิ มีที่เจลแอลกอฮอล์เนี่ยทุกที่เลยนะ มีทุกที่เลย แล้วก็นี่คือห้องน้ำ ทุกคนไม่ต้องตามมาเข้าห้องน้ำค่ะ <laughs> บายบาย เดี๋ยวเจอกันนะ